กบตัวใหญ่เลย อันนี้ใส่ในน้ำเลย ของผมใส่บนฝั่ง ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับ วันนี้ก็อากาศเย็นๆ คือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ พามายามตุ้มกุ้งครับ ใส่กุ้งไว้ช่วงนี้ หนาวๆ เสียมันก็พอได้กินอยู่ครับผมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันว่าเช้านี้เฮาสิหมานบ่ครับผมพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ พี่น้อง ยามหลังแรกกันครับผม เข้าบ่ โอ้ กุ้ง อุ้ย พี่น้อง ได้กบ กบมาตัวหนึ่ง กบเขา เอ้ย เขาตั้งปลายกบมา อู้ กบพี่น้อง กบตัวใหญ่เลย กบเขา อู้ กบเขาตุ้มกุ้ง อู้ พี่น้อง นะ เบิ่ง อู้ คือมีกบ เคยใส่บ่ได้กบจักเทื่อพี่น้อง ว่ากบตัวใหญ่ มีกบเขาพี่น้อง โอเคครับผม หมานครับวะ หลังนี่ หลังแรกเลยได้กบ กบเขาครับผม หมานๆ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับ หมาน หลังที่สองพี่น้อง โอ้ ปลาบู่กับกุ้งครับผม หลังนี้ หลังแรกกบ หลังสองปลาเอา หมานคือเก่า ทั้งกบทั้งปลาพี่น้อง กุ้งกะบ่ค่อยหลายปานใด มื้อนี้ลองใส่ บ่ใส่จมเบิ่งครับ ใส่แบบลอยๆ เบิ่ง ปลาเขา หลังแรกกบเขา นี่ มันๆ ครับผม นี่ครับ นี่ยังโดดอยู่ ตึ๊ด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  โอ้ หลังกุ้งอย่างเดียวนะพี่น้อง อันนี้กุ้งอย่างเดียว แต่ว่ากับว่าหลายดอก ก็ได้อยู่ ผสมเล็กผสมน้อยเดี๋ยวมันก็ได้หลายของมันเองครับ มาเบื้องหลังนี่พี่น้อง หลังนี่ อู้ กบเขา กบเขาพี่น้อง กบเขาอีกแล้ว <laughs> อู้ อู้ กบ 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 อุ๊ย อย่ามันขาดพี่น้อง โอ้ย กบสองตัวพี่น้อง กบกับกุ้ง อุ้ย ได้กบหลังแรก ได้ปลา ได้กุ้ง แล้วก็กบเข้าอีกแล้ว สองตัวพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่แต่ว่า ผู้ใดมาปล่อยหรือเปล่าวะพี่น้อง น่าใช่แล้ว มันมีกบอยู่แล้ว อู้ สองตัวพี่น้อง มันหมาน โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับผม หลังนี้เป็นตุ้ม โอ้ สวดเลยวะ นี่ว่ะ โอ้ เข้าดีครับวะ เบิ่งพี่น้อง สวดเลย ยกขึ้นมา ตุ้มกุ้งอันนี้ เข้าดี โอ้ เข้าเยอะ เข้าหลาย หลังนี้ กุ้ง เข้าหลายแฮง โอเคครับผม นี่ก็เป็นตุ้มอีกเหมือนเดิม สวดไหม สวด สวดคือเก่า เหมือนเดิม นี่ตัวนี้กำลังจะเข้า หลายเติบพี่น้อง พอได้ พอได้ครับผม ย่างหลายว่าหลังนี้แล้วพี่น้อง เบิ่ง เบิดแล้วล่ะ อีกหลังหนึ่ง สวด โอ้โห หมานหมาน เข้าคู่ หลาย มีแต่ตัวใหญ่ๆ กุ้ง มันว่ามันกุ้งฝอยหน่อยเนาะ กุ้งฝอยใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านกันครับผม ครับผม มาดูพี่ๆ ทีมงานเราครับ <laughs> กุ้ง โอ้โห อันนี้ใส่ในน้ำเลย ของผมใส่บนฝั่ง โอ้ กุ้งเยอะ
เอาปลาไป
หลายอันก็หลายได้ ปลาเอาก่อนเนาะ
ปลาตัวหนึ่ง
ปลาตัวหนึ่งอยู่ครับ แต่ละ
ไข่นะ ปลาบู
กุ้งเยอะ เนี่ยครับ เนี่ย สวยๆ ตัวใหญ่นะ กุ้งไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ นู่นแหละ ไม่ต่ำกว่า 6-7 ขีดได้อยู่ รวมๆ แล้วนะพี่เนาะ
ครับ
มีโอกาสถึงประมาณนั้นแหละ เราไม่ขาดอยู่แล้วครึ่งโล เยอะมาก ดู กุ้งสวย มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลา ได้กุ้ง โอ้ กุ้งตัวงามครับ ตัวงามครับพี่น้อง เนี่ยครับ แล้วก็ได้เป็นกบมาอีกสองตัวนะ กบเขาท่านเทอยู่นี่ อย่ามันโดด อันนี้แนวใส่ครับผมพี่น้องเนาะ นี่เป็นผลงานของเรา ปลาบู่น้อยพร้อม กุ้ง ตัวงามบ่พี่น้อง ตัวใหญ่หลาย โอเคครับผม หมานๆ คือเก่าแหละพี่น้องเนาะ ได้กุ้ง เนี่ย ได้กบพร้อมสองตัว โอเคครับ หมานๆ คือเก่าครับผม